สงครามครูเสด สงครามครูเสดเป็นสงครามระหว่างคริสเตียนในยุโรปกับพวกมุสลิม ที่ยึดครองนครเยรูซาเล็มในปาเลสไตน์ ซึ่งเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์ พวกคริสเตียนยกทัพไปโจมตีดินแดนของพวกมุสลิม โดยอ้างว่าเพื่อปลดปล่อยนครเยรูซาเล็ม สงครามครูเสดดำเนินอยู่ในช่วงเวลาเกือบ 200 ปี และก่อให้เกิดผลกระทบต่อพัฒนาการ ของยุโรปทั้งทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม สาเหตุของสงครามครูเสด ชาวยุโรปยกทัพไปทำสงครามครูเสดรวม 6 ครั้ง เหตุผลโดยรวมของการทำสงครามคือปลดปล่อยนครเยรูซาเล็ม อันศักดิ์สิทธิ์จากการควบคุมของพวกมุสลิม แต่เมื่อวิเคราะห์จากเหตุการณ์ต่างๆแล้วพบว่าการสนับสนุนสงครามครูเสดของชาวยุโรป เกิดจากสาเหตุสำคัญคือ ความศรัทธาต่อศาสนาคริสต์ เหตุผลทางการเมือง และการแสวงหาประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ความศรัทธาต่อศาสนาคริสต์ เป็นเหตุสำคัญที่ผลักดันให้ชาวยุโรปเดินทางไปทำสงครามครูเสด เนื่องจากคริสตศตวรรษที่ 11 ชาวคริสต์จากยุโรปที่เดินทางไปแสวงบุญยังนครเยรูซาเล็ม ถูกพวกเติร์กยึดครอง ปาเลสไตน์ อยู่ขัดขวาง และบางคนถูกสังหาร สำนักวาติกันซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดของศาสนาคริสต์ ได้เรียกร้องให้พวกคริสเตียน ไปร่วมรบเพื่อชิงนครเยรูซาเล็ม จากพวกมุสลิม นักรบที่ร่วมในสงคราม จะยึดเครื่องหมายกางเขนที่ทำด้วยผ้าติดไว้บน เสื้อผ้าของตน จึงถูกเรียกว่าครูเสด ซึ่งมีความหมายว่า ผู้ที่ติดเครื่องหมายกางเขน และเป็นที่มาของสงครามครูเสด ครูเสด นักรบผู้ติดเครื่องหมายกางเขน ในค.ศ. 1095 สันตะปาปาเออร์ แปที่สอง เรียกประชุมผู้นำทางศาสนาและขุนนางที่มีอำนาจในเขตต่างๆของฝรั่งเศส เพื่อให้ยุติการสู้รบแย่งชิงอำนาจกัน และช่วยปกป้องศาสนาคริสต์ในปีถัดมา สันตะปาปาทรงดัน นำทัพในสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง ผู้เข้าร่วมสงครามซึ่งมีจำนวน มากมาจากดินแดนต่างๆทั่วยุโรป เพราะเชื่อว่าการไปรบเพื่อศาสนาจะเป็นการไถ่บาปอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่เสียชีวิตในสงครามครูเสดจะได้ขึ้นสวรรค์ สันตะปาปาทรงมีสัญญาว่าทรัพย์สินและครอบครัวของนักรบครูเสด จะได้รับความคุ้มครองจากศาสนจักร นักรบที่มีหนี้สินจะได้รับการยกเว้นหนี้ และนักโทษคดีอาญาที่ไปร่วมก็จะได้รับ อภัยโทษด้วย นักรบครูเสดได้รับชัยชนะ ในสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งและสามารถยึดนครเยรูซาเล็ม จากนั้นก็สร้าง เขตปกครองของพวกคริสเตียนในปาเลสไตน์ขึ้นหลายแห่ง อย่างไรก็ตามหลังจากนักรบครูเสด เลิกทัพกลับยุโรปแล้ว พวกมุสลิมก็กลับมารุกรานนครเยรูซาเล็มอีก และยึดเมืองของพวกคริสเตียน ในปาเลสไตน์บางเมือง ทำให้สงครามครูเสด ยืดเยื้อต่อไป จิตรกรรมสันตะปาปาเออร์แบร์ที่สองเรียกประชุมผู้นำทางศาสนา และขุนนาง ร่วมรบเพื่อแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สำนักวาติกันได้ขอร้องให้กษัตริย์ผู้ครองนครรัฐในยุโรปยกทัพไปทำสงครามครูเสดครั้งที่สอง คริสตศักราช 1147 ถึง 1149 และครั้งที่สาม คริสตศักราช 1189 ถึง 1192 แต่นักรบครูเสดก็ไม่สามารถปราบปรามพวกมุสลิมได้ ดังนั้นสันตะปาปาอิน โนเซนต์ที่สาม จึงชักชวนพวกอัศวินและขุนนางในฝรั่งเศสไปรบในสงครามครูเสดที่ครั้งที่สี่ คริสตศักราช 1202 ถึง 1204 แต่นักรบครูเสดกลับไปยึดครองกรุง คอนสแตนติโนเปิล หลังจากนั้นสำนักวาติกันก็ยังคงสนับสนุนให้นักรบครูเสดไปรบกับพวกมุสลิมอีก แต่ในที่สุด เมื่อ เอเคอร์ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของพวกคริสเตียนในปาเลสไตน์แห่งสุดท้ายถูกพวกมุสลิมยึดครองในคริสตศักราช 1291 ทำให้สงครามครูเสดยุติลง เหตุผลทางการเมือง ในสมัยกลางสถาบันศาสนามีอิทธิพล ทางการเมืองเหนือกษัตริย์และประมุขของดินแดนต่างๆ จะเห็นได้ว่า สันตะปาปาเป็นผู้ประกอบพิธีถวายมงกุฎแก่กษัตริย์และจักรพรรดิแห่ง จักรวรรดิ โรมัน อันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อแสดงถึง การมอบอำนาจทางโลกให้แก่กษัตริย์หรือจักรพรรดิ ในนามพระเจ้า การชักชวนให้กษัตริย์ และประมุขของดินแดนต่างๆ ส่งกองทัพไปรบกับพวกมุสลิมในสงครามครูเสดทั้งหลาย แสดงถึงอิทธิพลทางการเมืองของสันตะปาปา ที่มีเหนือกษัตริย์และประมุขของดินแดนต่างๆ ขณะเดียวกัน ก็สะท้อนให้เห็นว่าการที่กษัตริย์และประมุขเหล่านั้นไปร่วมรบในสงครามครูเสด ก็ไม่ได้ เกิดจากศรัทธาต่อศาสนาคริสต์เพียงประการเดียว แต่ยังเป็นการตอบสนองนโยบายของสันตะปาปาเพื่อความมั่นคงทางการเมืองของตนด้วย การแสวงหาประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สงครามครูเสด ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่ม ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะพ่อค้าใน แหลมอิตาลีซึ่งได้รับผลประโยชน์จากการขนส่งทหาร และเสบียงอาหารให้กับ กองทัพครูเสดไปยังปาเลสไตน์ ขณะเดียวกัน พ่อค้าเหล่านั้นก็แสวงหาประโยชน์อื่นจากนักรบครูเสดด้วย ดังกรณีที่พ่อค้า เวนิส เสนอจะลดราคาขนส่งที่มีมูลค่าสูงให้กับ กองทัพครูเสดหาก ยินดียกทัพไปตีเมืองซารา ซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญบนฝั่ง ทะเล เอเดรียติก และเป็นคู่แข่งทางการค้าที่สำคัญของเวนิส ผลกระทบของสงครามครูเสดต่อพัฒนาการของยุโรป สงครามครูเสดส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของยุโรป ทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมดังนี้ ด้านการเมือง สงครามครูเสดส่งผลกระทบ ทางการเมืองอย่างกว้างขวางกล่าวคือประการแรก สงครามครูเสดทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างยุโรป และโลกมุสลิมเสื่อมลงเนื่องจากสองฝ่ายต่างมีอคติต่อกัน ประการที่ 3การที่นักรบครูเสด บุกยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลสงครามครูเสดครั้งที่ 4ได้ทำให้ จักรวรรดิไบเซนไทน์อ่อนแออย่างมากกระทั่งไม่อาจ ต้านทานการรุกรานของพวก ออตโตมันเติร์กและล่มสลายในที่สุดประการที่ 3 สงครามครูเสด มีผลให้ระบบฟิวดัล ของยุโรปเสื่อมลงเนื่องจากขุนนางและอัศวิน ซึ่งปกครองดูแลเมเนอร์ ของตนในเขตต่างๆ ต้องไปร่วมรบในสงครามครูเสดทำให้กษัตริย์มีอำนาจปกครองดินแดนต่างๆเพิ่มขึ้น ซึ่งรวมถึง การจัดเก็บภาษีจากราษฎร และการเกณฑ์ทัพ กระทั่งสามารถพัฒนา รัฐชาติได้ในเวลาต่อมา ด้านเศรษฐกิจ สงครามครูเสดส่งผลกระทบที่สำคัญด้านเศรษฐกิจคือประการแรก หลังสงครามครูเสดยุติลงแล้ว พ่อค้ายุโรปโดยเฉพาะในแถบอิตาลี ประสบปัญหาการเดินเรือในเขตทะเล เมดิเตอร์เรเนียน เพราะเมืองท่าบางแห่งอยู่ใต้อำนาจของพวกมุสลิม ซึ่งมีคติต่อชาวยุโรป นอกจากนี้พ่อค้ายุโรปยังประสบปัญหาการ ขยายการค้ากับดินแดนตะวันออกตามเส้นทางบก ซึ่งต้องผ่านดินแดนของพวกมุสลิม ดังนั้นชาวยุโรปจึงต้องพัฒนาเส้นทางทะเล โดยเฉพาะการเดินเรืออ้อมแอฟริกา ไปยังเอเชียซึ่งประสบความสำเร็จในปลายคริสตศตวรรษที่ 15 และมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในเวลาต่อมา ประการที่ 2 การติดต่อกับ ตะวันออกกลางในช่วงสงครามครูเสดทำให้ ชาวยุโรปรู้จัก บริโภคสินค้าและผลิตภัณฑ์จากตะวันออกกลางเช่นข้าว น้ำตาล มะนาว ผงแอปริคอต และผ้าป่า นัสมัสลีน ซึ่งกลายเป็นสินค้าที่ยุโรปนำเข้าเป็นประจำ ด้านสังคม สงครามครูเสดทำให้เกิดผลกระทบ ทางสังคมคือ ประการแรก สงครามครูเสด ได้เปิดโลกทัศน์ของชาวยุโรปเกี่ยวกับ โลกตะวันออก โดยเฉพาะ ความก้าวหน้าและเทคโนโลยีของชาวตะวันออกเช่น การใช้ดินปืนในการทำสงคราม ต่อมาชาวยุโรปได้นำความรู้นี้ไปพัฒนาเป็นอาวุธปืนและสามารถทำสงครามชนะชาวเอเชีย ทำให้ยุโรปกลายเป็น มหาอำนาจของโลก ประการที่ 2 นักรบครูเสดมาจากดินแดนต่างๆในสังคม ของระบบฟิวดัล ที่ไม่มีโอกาสรู้จักโลกภายนอกมากนัก เมื่อได้พบปะเพื่อนนักรบอื่นๆ จึงได้แลกเปลี่ยนทัศนคติและองค์ความรู้ต่อกัน ทำให้เกิดความหล่อหลอม ทางด้านวัฒนธรรมและความคิดของชาวยุโรป โดยเฉพาะในการแสดงออกทางความคิด และวิพากษ์วิจารณ์และการเปิดรับแนวคิดใหม่ ซึ่งเป็นรากฐานของกระบวนการของมนุษย นิยมที่เติบโตในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ และยังเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอุดมการณ์เสรีนิยมของยุโรปสมัยใหม่ ประการที่ 3 สงครามครูเสด เปิดโลก เปิดโอกาสให้สตรีได้พัฒนาสถานะของผู้นำในสังคมและชุมชน เนื่องจากสามีต้องไปรบในสงคราม ภรรยาจึงต้องบริหารจัดการและดูแลทรัพย์สินรวม ทั้งข้าทาสบริวารและผลประโยชน์ต่างๆ ส่งผลให้สังคมยอมรับ ศักยภาพ และความสามารถของสตรีซึ่งเป็น พลังสำคัญส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคม